ฐานการเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชาวชุมชนบ้านไร่กร่าง ที่จะนำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ก็คือ ฐานกังหันสะท้านทุ่ง กังหันลมเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับวิถีการขึ้นตาลโตนด ซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวชุมชนบ้านไร่กร่างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คือภูมิปัญญาที่เก่าแก่ของชาวบ้านสมัยก่อน ซึ่งกังหันลมเป็นเครื่องวัดความแรงของลม ในขณะที่กำลังปีนอยู่บนยอดของต้นตาลนั่นเอง ใบพัดของกังหันที่ปะทะลม จนทำให้เกิดเสียงดังที่เป็นเอกลักษณ์ คือตัวบ่งบอกว่าระดับความแรงของลมนั้นมีมากน้อยขนาดไหน หากลมแรงมากเกินไป อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ที่ปีนอยู่บนยอดของต้นตาลที่สูงเสียดฟ้าได้ การทำกังหันลมนี้ได้กลายเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวชุมชนบ้านไร่กร่าง จึงทำให้นายไพรัตน์ แพรบุตร หรือเอก หนึ่งในแชมป์ประจำชุมชนบ้านไร่กร่าง ผู้ที่สืบทอดวิธีการทำกังหันลมแบบดั้งเดิมจากบรรพบุรุษ ได้มีแนวคิดที่จะเผยแพร่การทำกังหันลมที่เป็นเอกลักษณ์นี้ ซึ่งน้อยคนที่จะสามารถทำได้ ให้คงอยู่คู่กับชุมชนบ้านไร่กร่างต่อไปตราบนานเท่านาน หากท่านใดที่สนใจมาเรียนรู้วิธีการทำกังหันลม เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมลงมือทำไปด้วยกันได้แล้วที่นี่ ฐานกังหันสะท้านทุ่ง ชุมชนบ้านไร่กร่าง